สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบาสนะครับ ที่ดินสวยทำเลทองนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ ที่ดินแปลงนี้1ไร่นะครับ ด้านขวามือผม แปลงนี้หน้ากว้าง 27 เมตรเลยนะครับ แปลงนี้มีหลักหมุดชัดเจนทั้ง 4 ด้านนะครับ ด้านหน้าอาจจะดูรกไปหน่อย แต่ด้านในปลูกมันอยู่นะครับ พื้นที่เสมอถนนนะครับ หมุดอีกด้านหนึ่งที่ติดถนนนะครับ มองเห็นไกลๆนะครับ จะมองเห็นหมุดอีกด้านหนึ่ง ที่ดินแปลงนี้เราขายเพียง3,900,000 บาทเท่านั้น เรามาดูภาพมุมสูงกันบ้างนะครับ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านบนติดถนน 27 เมตร ด้านข้างลึกเข้าไป 58 เมตร มองไปไกลๆด้านบนจะเห็นเมืองพัทยานะครับ ถนนเส้นนี้จะทะลุออกเส้นวัดยาน ถนนซอยด้านหลังจะไปทะลุถนนขอบอ่างหน้าวิหารเซียนประมาณ 800 เมตร ซึ่งติดอยู่กับร้านมัสลูมคาเฟ่ เราจะมองเห็นเขาไกลๆเขาเรียกว่าเขาพระหรือเขาชีจันทร์นั่นเองครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถซื้อเพิ่มเป็น2ไร่ได้ หรือจะเลือกซื้อระหว่างแปลงซ้ายกับแปลงขวาแปลงไหนก็ได้ เรามาดูพื้นที่โดยรอบของพื้นที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ติดกับพื้นที่นะครับ จะเป็นโครงการหมู่บ้าน ซึ่งมีคนอยู่อาศัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 8 หลังและก็กำลังจะสร้างเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ และยังมีโครงการพูลวิลล่าที่กำลังจะสร้างมาอีก 9 หลังอยู่หลังที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านบนสีเขียวนั้นจะเป็นร้านมัสลูมคาเฟ่ ถัดจากร้านมัสลูมคาเฟ่ขึ้นไปก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำบ้านอำเภอ เห็นขาวๆตัวนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวของคนจีนนะครับ อาคารรังนกนางแอ่นนะครับ ด้านบนซ้ายจะเป็นโครงการหมู่บ้านดุสิตธานี ในซอยวัดยานจะมีโครงการบ้านดุสิตธานีอยู่หลายหลายโครงการ และในซอยวัดยานยังมีโครงการพูลวิลล่าซึ่งปล่อยเช่าเป็นรายวันอีกหลายโครงการ ตรงนี้เป็นโรงเรียนผู้รู้ เป็นโรงเรียนของสมเด็จพระสังฆราช เป็นไงกันบ้างครับ ดูโดยรอบแล้วน่าอยู่ไหมครับ น่าปลูกบ้านทำที่อยู่อาศัยมาก ที่ดินแปลงนี้อยู่ไม่ไกลจากวิหารเซียน ขับรถไปเพียงกิโลครึ่ง ห่างจากเขาชีจันทร์หรือเขาแกะพระประมาณ 4 กิโล ที่ดินห่างจากสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่จะสร้างในอนาคตเพียง 6 กิโล และโดยรอบของพื้นที่ยังมีร้านอาหารดังๆ อีกหลายร้าน เช่น ร้านป้าแมวคาเฟ่ ร้านมุมอร่อย ร้านอาหารมัสลูมคาเฟ่ ร้านปาป้าบีดเป็นต้น เรามาดูแผนที่ทางที่จะไปเข้าที่กันนะครับ จากมุมสูงนะครับ เส้นสีม่วงนี้คือเส้นสุขุมวิทพัทยาสัตหีบ ด้านบนจะวิ่งหน้าไปพัทยานะครับ ด้านล่างจะวิ่งไปทางสัตหีบ เราจะเลี้ยวแยกไฟแดงวัดยานวิ่งเข้ามาประมาณ 4 กิโลเมตร ก่อนถึงวัดยานแล้วเราจะเจอแยกเลี้ยวขวามือไปวิหารเซียน ประมาณ 700 เมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวที่หัวมุม Last Mushroom Cafe อีกประมาณ 600 เมตร เลี้ยวขวาอีกหนึ่งทีจะเจอที่แปลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแปลงที่ดินที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ จะซื้อเพื่ออยู่อาศัยหรือว่าซื้อที่ดินไว้เก็งกำไร ภายในไม่กี่ปีข้างหน้านี้เป็นกำไรแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่อุตส่าห์รับชม ยังไงก็ขอฝากเพจช่องที่ดินสวยทำเลทอง ยังไงก็ช่วยกดถูกใจและกด Subscribe เพื่อไม่พลาดโอกาสหน้านะครับสำหรับแปลงที่ผมจะนำมาเสนอใหม่ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณและขอลาไปก่อนนะครับ